เราอันนั้นน้อยย่าง
พาป้าบอนี่
<laughs> พาปลาพาปลา เรามาแต่หุ่นเนาะเราย่างมาตามหนทางเลย
เจ้า
แล้วมาแวะ
พาป้าบอ
<laughs>
ปลาอีหยังเนี่ย
สวัสดีและสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี พังลาวพังไทยและต่างประเทศเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมา แก่เอาปลาอยู่หนองเนาะแก่คัดขึ้น แยกตัวน้อยตัวใหญ่เนาะพี่น้องตัวใหญ่ก็สิปลาเมียนเนาะแยกต่างหากเป็นใบกินเนาะตัวน้อยก็สิเลี้ยงให้มันใหญ่เนาะมาพี่น้องมาติดตามชมเนาะ แยกเอาแยงเนาะแก่เพิ่นหยิบแยงเฮ็ดเป็นกวาดใหญ่เนาะสิแก่เอา ลูกปลาบูซ่อน มาเบิ่งว่าสิเอาด้วยวิธีใดเนาะสิได้อีบ่ปลา
ลองปูลงแล้วก็อันนั้นเบิ่ง
เอาหัวอาหารบ้านใส่บ่แล้วก็แก่เอา
เออ มันก็ละขึ้น อืม ได้บ่
กวาดก็นักหนักเนาะ เอาซ้ำนี้บ่
เออสมบ่ได้ บ่ได้พะเงียงมันผุ จะได้บ่ได้เดี๋ยวต้ม
ถ้าแยงมันใหญ่โพด
จับตนดึงให้เอื้อยได้ไหม ปาดนับนี่ ปาดเลย
ฮะ หูใจมา
นี่ละขึ้นไป
โอ้เย็นดีๆเนาะ เบิ่งเราสิลองเอาใส่ตีนคือกวาดเขามันสิแก่ละเอง บ่ได้แล้วเนาะ มันหนัก มันหนัก
เกี่ยวอะไรกับข้าวนะ อ่าคนมากเลย
มันหนักอีหลี
อิหยังสันตีน
เจะจะได้กุ้งเอาลงขึ้นเถอะ
อือเอาลงขึ้น
ออก
เอาลงสิใส่
ก็เป็นนี้แหละ คนพ่อเอามันดีเออดึงตีนสอง จับถ่ายหนึ่งจับอยู่แค่ ทางละสอง ทางละเออทางละคน
สี่คน
แต่ทั้งหน้าสี่เดียวทั้งหลังก็สองคนเพราะ ปัญหาอะไรปัญหาเขา เขากินซื่อๆเขาก็ยังกินกินปรุงกินคิ้วนี่แหละอะไรเขาอันนี้เขา เฮ็ดอยู่ดอก
ไผไผสิมีไผบ่ค้ำอยู่
โอ้ยพอแล้วอยู่ ตัวเหี้ยนี่ กินซื่อๆเขายังกิน คือปลาปูเขาสิขายเขาก็เอากินอยู่ เป็นเกาะเป็นถ้วยมันกินบ่เบิด ขาดใจเขาคือกัน
มักน้ำหน่อยอยู่ไส
เอาเนาะ พอเฮ็ดมันดอกเอา แกมั่วซั่วนี่มีสิทธิ์ปลาตายเบิด ลูกปลาลูกกุ้ง
ใช้ให้มันตะแก่น้อง
น้องไหลมันคือกันเบิดแหน่
รังนก
เดาไหม
มิดบ่เห็นเขามากิน
เฮากวนมัน
แก้ชงแก้ชง
เฮ็ดจะมาคือ
อีเฒ่าเฮาบ่เคยของ ยืนข้ากกอ่ะเราอันนั้นน้อยย่าง
พาป้าบอนี่
<laughs> พาปลาพาปลา เรามาแต่หุ่นเนาะเราย่างมาตามหนทางเลย
เจ้า
แล้วมาแวะ
พาป้าบอ ป้าอีหยังเนี่ย พ่อพ่อพ่อ พ่อ
กำลังสิอันเนาะ
พ่อจะตะวันเขาอยู่ป่า
แอบไปหาเอาเสื้อก่อนไป
ตอนนี้เปลี่ยนน้องเนาะ
ไผเดี๋ยวมาทำมาผมหน่อย ฮะ
แต่จะมันร้ายครับตัวมาตี
ไผทำมาผมหน่อย
ว่านานั่นเนาะ
ตำรวจมาถามหากบน้อย <laughs>
ดึงกลางน้ำ
ก็ดึงหมดเลยดิ
คอยว่ากล้างเนี่ยว่าใจกูดึงมันก็เลย
เป็นหยัง
มันปลาตื่น
มันเพ้อไหม
เพิ่มเหรอ
อ่ะ กลางเงินเพ้อ
เมื่อคำแกะกูบังก็ยากแกมันหาย กูแกนั้นมึงแห้งกูเนี่ย เฮ็ดหามันหันนี่นะเว้ย
เจ้าบ่ย่างไปเบิ่งตื่นบ่จัก
มึงเบิ่งทากูยางตอนนั้นนะหัน ตอนมึงแอมทายหันเบิ่งแอม
เจ้าไว้หมู่ลบเนาะหมู่ก็ลบทิ้ง
แอม หันเบิ่งในตอนยางหัน
ไปทาหมูอ่าง
ถ้ากบสิโดดเนาะ
เอาจำพังด้วย เขานี่บ่
ย้านบักหำมันตื่นนะแม่
ก็ปุเลยนะ ฝากไว้
โอ้ย
นักเนาะ
จังนักป่าจังนักขี้เหอะ
มันนักกวด
ไม่ตายตอนไหนตายตอนไหน
นักน้ำเขาเสือเป็นข้างนอกนั่น
เสียดายว่าอ่านเพียงแค่กระสุน
มาปล่อยปล่อยมันบ่ได้นะหัวอาหาร
นี่น่ะ ปลามันบก พอ โอ้ย มันมาได้ครับ
หัวอีเมว่า
เฮ็ดบ่เฮ็ดสิ เฮ็ดว่ามีเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
ห้อยไปไปเหยียบกันนะ
เอามันพิษค่ะ
อย่ามึงเหยียบน้ำมันดอกกูไม่ยั้งดอก เด้วน่ะ
ตรงแยงจ้ะ มาเบิ่งจากแจกขวด ของถามนั่นไปหน่อยช่วงนั้นที่พอไปเบิ่งเขาเก็บ เขาจะได้มาเบิ่ง
บ่ได้เบิ่งนะ
มันคือเอ่อปวดมันคือ
มันบ่มีปลา
หลายโพดป่า
บ่
มันยังล่ะ
สั่นมันเอายาก
กุ้งอยู่ที่นี่ เอาว่ากุ้งนี่ บ่ กุ้งเอาว่ากุ้ง
ใช้ก็อยากเบิ่งตาปลานะคือเขาอยากเบิ่งแบบกุ้ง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 
พ่อเบิ่งปลา
นี่ปลา
ประตู
ปลาตัวเดียว
บ่ทันมันเนาะ
โต
สาม
กุ้งน้อยกุ้ง
เอา
มันถือกุ้งเก้ากุ้งแต่ว่า
บ่เอาได้กุ้ง
โอ้
กินกบเลย
บ่ได้บ่กินกุ้งนะเดี๋ยวเอาแต่สัตว์ใหญ่อยู่นะ
ใส่แล้วนะ เออ
เอาไปแล้วบ่ให้อีตะอย่าง
ไปเลย คันบ่หลายคนน่ะบ่ได้มันดอก
ได้แต่เจ็บจะได้
บ่
เอาสามโมงซุ่มนี่ประกาศเบิ่งนี่บ่ทันเฮาน้องหินไป
เออนี่
เต็มตึก
แน่
เอาดูลง
ทั้งแม่ทั้งหมอ
พยายามแต่ว้ายว้าว้าว้า
พ่อบ่ดีเนาะ
เห็นจังไรขมุดเอาอะ
ห่วยแง่มอง <laughs> มควรเลย
ทำมาป่าป่า
เนี่ยได้พาปลา
หัวหน้าเพิ่น
มันมันสั่น มันหนักเลย
เราต้องเสือจะหัน
นั่น นี่
อันนี้มันถือว่าแรงเอาขึ้นเลย
เออออกขึ้นเบิด
เอาบ่ได้ว่า
อ่าน
น้าควร ถูกปลาไปยุด
ไปแล้วที่พังวัดป่า
เอาเดี๋ยวสิเอา มูจะอัดเดี๋ยวผมคอยสิอัดเดี๋ยวสิดึงออกปุ๊บ
โอ้ป่าหันออกที่พังแล้วก็ออกตรง
ดึงวัดดึงวัดดึงเวียงมัน
เออดึงไว้สิ
เฮ้ยใต้เที่ยวเขาเอาด้วยที่พังเลย
โอ้ยก็อยู่ฝั่งนี้แหละ
เอาไปจะจำรถโรงแรมจ้ะ
โอ้
สั่นมันพอกระเทือนเอาเฮ็ดบาทเดียวเดี๋ยวกูถือแล้วก็เศร้า เมื่อยดิ
จับเป็ด
เจ้าเบ็ด
มันยังไงของหมูนี่มันเมื่อย
บ่แอมบ่ไปหาเห็ดบ่แอม
บ่
เดี๋ยวมันเบิ่งสิกินหน่อย
บ่ได้มีแต่หาเปลี่ยนแผน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกินแค่มาตีมัน
พอมันออกมันได้ยินบิน
เดี๋ยวมันใกล้ๆได้ก็บ่เลยเปียกเลย ตีนมันนะ ดึงเข่งมันบ่ได้
ฮะ
มึงทัวตีนนี่แหละเลย
มันออกน้ำตีน
เอามาอีกดึงออกมา ดึงออกมา มันบ่ทันเห็นข่อย ยัง ตีนมันฮะปลาลายอยู่
ตายป่า
นี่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 แหละ มันจะเอาตีนมาก่อน ต้นหอยมือก่อน
ป้าป่าก็ชิบกิโล คือบ่ไร
เนี่ยตัวคอกินรถไปจะย่างเลยเออได้เลย เด้อ
ยังแหละเสี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืนนี้มันติดเออ
ห้องเรือตุ้ง
เดี๋ยวมันเข่งเทิงเนี่ยนะ
โอ้ย
นั่นเถอะประคอมันมา
ใหญ่ได้สูงเลยนะ
มันจะกี่ต้มเลยแหละ
สูงได้เลย อืมเฮ็ดดี
ใส่ละบักแอมแอม
เออ
ทางดำมัน
ไปเอาทั้งโง่อันนั้นไปนะ
โอ้ยขู่กัน
ๆเอามาใส่อีหยัง
เห็นไหมเห็นไหมวิทย์ตัวนี้
แล้วก็จอดคือเก่า จอดไปคือเก่าจอดไปลบ
เดี๋ยวไว้
ไปมองเดียว
เห็นไหมเออไล่แต่อยู่หรอก
ย่อขึ้น ย่อไป ย่อไหลไปเลย บ่ทุกบ่กุ้งตัว
ว้าว
บ่กุ้งนี่แต่ว่าย่อขึ้นเอาตะปานเออ นี่
เขาบ่อยากเขาเบื่อ
บ่ทะเรื่องคืนกันนะ
เอาเด้อเด้อขอจิตเด้อ
เรื่องกระทั่งขึ้นกันนะ
ถ้าเจ็บออกมันนัก ว่าหัวหายก็ดีเลย
เอาของปล่อย เกลือ
เกลือบ่
เกลือมันบัดเอา
มันมันบริวารกิน
ร้ายขนาด
ดังทีนี้
หลายๆอยู่เนาะรอบนี้เนาะ
เออเห็นแน่ตัวนี้ มันหัวใหญ่เนาะ เอาขึ้นได้บ่ละ เอาจับเอา
ก็พอเลยถือกี่เนาะ
โอ้กุ้งเลยเนาะ
โอ้ย
อันตราย
มันคือแกะ
มันบ่เบากุ้งนี่เราแย่งหน่อยสอนดีๆนี่
แค่แต่ยังน้อยยังเอาไปเรือรถ
แย่งเจ้าได้ตัวของมาส่ง มันนักลูกโพ
เลือกเอาไหม
เลือกก็เฮ็ดโดดหัวแก้วแม่ปีปลากะมี
อันใช่ ให้อีแสงงานไปอียังก็
จันเจ้า
อีจัน
หน้าพี่ไก่
จันเจ้า จันเจ้าจันเจ้า
เราจะตาแตกกูเบิ่ง
กันได้ซ้ำนี้ได้บาทก็ยังไข่ได้เนาะ
สามบ่อยากสามพอดีดอก
โอเคอีแสง ตอนนี้ไล่ออกก่อนเอารอบหน้า
ตัวนั้นมันก็สำคัญนี่ตัวตัวสั่น
ตัวไหน
ตัวสั่น
ความยาวบ่ สำคัญ
เฮ้ยจะว่าจะได้จะเบาตัว
เอาจะได้เอาให้มาแล้วก็ไปอันนั้น ข่อยบ่เอาตัวนั้น
ก็จะดึงดึงดึงขาดโลด ตัดบันแล้วก็ยิบใหม่ จะเฮ็ดกวดจะยาวเอา มันสามเมตรเลย ความลึกของมันโมเมนต์หน่อย นี่จะเอาตีนนี่แกมา
ไปดูตัวนี้
ตัวนี้มันหนัก
เอา
อืมเอาแต่ตีนมันก่อน
เอาตัวนี้เนาะ
เอาแต่ตีนมันไปก่อนเอาตีนมันนี่เอาลูกมันนี่ไปก่อน
เข้าออกได้ได้มันมึงติ มันตื่นนะเนาะ ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ อุ้ย
แล้วพี่ดูพี่ ไปลูก แม่จะไป โอ้ยจันไปแล้วจันเฮคนจัน พี่เอ็มเอ็มมานี่เฮคนเอ็ม
ไล่ แกรอบนี้ได้อยู่เนาะ นี่พี่น้องพิเศษเนาะไหลปลาใหญ่กว่าหมู่
ไปคืนนี้กินปลาใหญ่
ปลานวลจันทร์เนาะ
ซอย เมาเนาะ
เอาลง
ไปไม่ใช่โน่นไปจะไป
โอ้หมูปลาซิว
เก็บเอาไปชิกาแฟนะชอบมาปนอันนี้ก็ปนเอาไว้
นี่เนาะพี่น้องปลาอันนี้เพิ่นเอิ้นมาปลานวลจันทร์ ใหญ่กว่าหมู่เนาะขอยานเพิ่นนี่เนาะกินปลาปาก
กินกินปลาเนาะ
อืมกินปลาเนาะไอ้
ป
ลาใหญ่
ตัวใหญ่อีดีเนาะ ใหญ่กว่าหมู่เลย
ปลานวลจันทร์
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 เออ
น้องนี่ก็พี่ได้ตื่น
มีเลย มันตัวใหญ่เนาะมันใหญ่ไว้ปลานวลจันทร์มันกินดินกินอ่ะนะ แบบปลาจีนเนาะ ใหญ่อีดี มามันสิบ่ใหญ่เนาะเห็นก็จะเรียก มาเลยพี่เนาะ กินเผาปลา นวลจันทร์ <laughs> ปลาหน่อยเอาปล่อยเนาะสิเลี้ยงจูหน่อยค่ะ ปลาใหญ่นี่เอาขึ้นเมียนเนาะ นี่แหล้วเนาะพี่น้องปลาที่ เอาขึ้นมาเนาะก็มาใส่ กระสังเมียนจังซี่เนาะ ปลาหน่อย เขาก็ใส่กระสังเมียนแล้วก็เกลือหัวอาหารมันจะง่ายเนาะแต่มันก็โหลดออกนะมันบรรจุหลายบ่ได้เนาะปลา แบบมันอยู่ มันบ่ฮู้เนาะมันบ่อยู่ร่วมกันได้แล้วมันก็โดดออกนำ ขน้อยก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคลิปพาพี่น้องมาหาแก่ปลาเนาะมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ สบายดี